สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ร้อนแรงอีกแล้วย้อนรอยข่าวกันอีกนะคะ คุณยายตุนจำลองเหตุการณ์วันเห็นรองเท้าเด็ก แล้วออกมาพูดว่างงมากๆเลย เขารู้ล่วงหน้ารู้ก่อนได้อย่างไร ทั้งๆที่ยังไม่ได้บอกเขาไม่ได้คุยกับเขาเลย ว่าน้าแตรู้ได้ยังไง และไปฟังนะคะ ว่าน้าแตไลฟ์สดพูดว่าอย่างไรบ้าง ในคลิปนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามค่ะ
ของกระแตค่ะน้าชายของน้องชมพู่ก็คือน้องชายของแม่น้องชมพู่อะนะ
ครับ
มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะคะมันมีกรณีที่ว่าน้าแตเนี่ยได้มีการสดผ่าน Facebook ในวันที่พบศพน้องชมพู่วันที่14พฤษภาคมแล้วก็ช่วงการสดผ่าน Facebook ของน้าแตเนี่ยมันมีคำพูดในลักษณะที่ว่าเหมือนรู้อ่ะเหมือนรู้อะไรบางอย่างอ่ะ
อืม
จนถึงขั้นทีมข่าวต้องไปคุยกับยายที่ไปเจอรองเท้าของน้องชมพู่
ครับ
คนแรกอะที่ไปเจอรองเท้าเดี๋ยวดูก่อนว่ากระแตเขาพูดอะไรเอาไว้ใน Facebook
รองเท้าที่แม่ได้ถ่ายไว้ในโทรศัพท์กับรองเท้าที่ คนที่ผัวเมียที่ไปเจออยู่ที่บนภูเขาตรงกันนะครับ แล้วก็จะมีขวดน้ำมี น้องได้หักกิ่งไม้เล่นนะครับน้องหักกิ่งไม้เล่น ทีนี้ รองเท้าที่เห็นก็เป็นรองเท้าที่ถอดไว้เป็นคู่นะครับสองคู่ สองข้างเรียงกันเพราะว่าน้องจะมีพฤติกรรมก็คือถอดรองเท้าชิดกันอยู่ตลอดนะครับ เป็นคู่อยู่ตลอดไม่ติดรองเท้านะครับ
นี่ค่ะคือกระแตเนี่ยสดผ่าน
ครับ
Facebook ในช่วงเย็นนะคะเย็นวันที่14พฤษภาคม คือจริงๆแล้วยายตุลน่ะคนที่ไปเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเขาก็เจอช่วงค่ำๆ
คือคนจับสังเกตก็คือว่าตอนที่มีข่าวแจ้งลงมาข้างล่าง ว่าเจอรองเท้าแตะ
ค่ะ
กระแตไปไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วรู้ได้อย่างไรว่า เจอรองเท้าแตะแล้วเดี๋ยวหลานก็อยู่บนภูเขาเนี่ยแหละอะไรอย่างเงี้ย
มันมีรายละเอียดที่กระแตพูดไงใช่คือคนที่เจอรองเท้าแตะยายตุลน่ะ
กระแตไปรู้ได้ยังไงยังไม่รู้เลยว่ารองเท้าแตะใคร ครับ
ถึงขั้นงงเลยนะ
อืม
ว่าอ้าวกระแตสดผ่าน Facebook ช่วงเย็นแบบนั้นได้ยังไง
ครับ
รู้ข้อมูลมาจากไหน
อืม
งงว่ากระแตพูดว่าเด็กหักกิ่งไม้เล่นพูดได้ยังไงเพราะยายตุลคนที่เจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่คนแรกอ่ะเขาบอกว่าก็ไม่ได้มีร่องรอยของการหักกิ่งไม้
ครับ อืม
ส่วนรองเท้าความจริงที่เจออ่ะคือรองเท้ากระจายอยู่คนละทางนะคะ
ครับ
ที่วางอยู่เป็นคู่ยายตุลเป็นคนจับมาวางให้เป็นคู่แล้วก็เรียกเจ้าหน้าที่ไปดู
แล้วที่บอกว่าน้องชมพู่หักกิ่งไม้
ไม่มีหรอกน้องชมพู่น้องชมพู่ได้ไงเนี่ยเมื่อยังไม่รู้อีกว่าน้องชมพู่ตาย แล้วก็รองเท้าน้องชมพู่
แล้วคนนี้เขาเอาข้อมูลอะไรมา
ก็ถึงว่าแหละป้าถึงได้เถียงเขาจน เป็นวัดเป็นเหวี่ยงเนี่ยแล้วป้าก็จะตายเองก็ดูแลเสียงไม่ออกเลยเนี่ย จริงนะตีนะ
ใช่แล้ววันนั้นแม่ก็จำลองให้หนูดูแล้วว่า
นั่นแหละ
เท้ามันไม่ได้อยู่เป็นคู่
ไม่ได้อยู่เป็นคู่ตะแคง พูดกับนักข่าวก็เหมือนกันที่เขานั่งรอพอป้ามาเขาจูมเลยนี่เหรอนี่เหรอน่ะคนที่เจอรองเท้าอย่างนั้นมันอยู่แบบไหนลักษณะไหนใกล้ไกลเขาบอกว่าแม่เขาไม่ขึ้นประเพณีเขาช่างเขา เขาไม่ขึ้นเขาไม่สบายแต่แม่ก็ถามว่า ไอ้ถามลุงเฮ้ยใส่แม่มันแล้วมีอีกคนนึงมาบอกว่า ไปนอนโรงพยาบาล เป็นลม แล้วมานั่งดูไลฟ์สดไลฟ์อะไรได้เมื่อไร คิดดูเลย
ยายตุนนะคะเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าวันที่เจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่เนี่ยค่ะยายตุนบอกว่าไปจำลองเหตุการณ์กันเลยยายตุนเล่าให้ฟังว่าคือเจอรองเท้าแตะของน้องชมพู่ตอนที่ยายตุนเดินไปถึงก้อนหินนะคะ
ครับ
ก็พยายามที่จะขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อดูต้นผักหวาน ตอนนั้นได้ยินเสียงชาวบ้านตะโกนเรียกหาคน จู่ๆเหมือนมีลมพัดเข้าหน้ายายตุนยายตุนบอกเกือบหงายหลังก็เลยกระโดดถอยหลังมายืนที่ก้อนหินอีกก้อนหนึ่ง
อืม
ยายตุนบอกว่าก็แปลกใจนะอยู่ดีๆลมพัดใส่หน้าทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีลมมีอะไรเลย ยายตุนหันไปมองเห็นรองเท้าแตะ
ครับ
จังหวะนั้นแหละเป็นจังหวะที่เห็นรองเท้าแตะอยู่ที่ซอกหินค่ะ
คุณผู้ชมครับขณะนี้เราก็เดินมาถึงตรงบริเวณก้อนหินที่ยายตุลเนี่ยพบรองเท้าน้องชมพู่แล้วนะครับยายครับตอนนั้นยายมาถึงตรงนี้ยายทำอะไรครับผม
มันไม่ได้ทำอะไรพอเดินมานี่ก็
ครับ
ดูจากนี้แล้วก็มองเสียงคนเรียกกันทางนู้น
ครับ ครับ
เสียง เห็นไหมตัวนั้นน่ะเสียงคนเยอะเลยทางนู้นน่ะ
ครับเราได้ยินเสียงว่ายังไงครับยายครับ
เสียงเรียกแล้วก็มาเยอะมาเยอะนะแล้วก็ทั้งเสียงผู้หญิงและผู้ชายอ่ะเขาเรียกกันนะ
ตอน นั้นเราคิดว่ามันเป็นเสียงของชาวบ้านเขาทำอะไรกันอยู่
ฉันนึกว่าเขาทำสวนมันทางนู้นนะเพราะเลยนั่นไปจะเป็นไร่มันใช่ไหม
ครับ
บางทีแต่ก่อนป้าขึ้นมานะเขาจะปลูกมันมั่งถอนมันมั่งนะ ทั้งเสียงผู้หญิงผู้ชายเต็มหมู่เอกอยู่นู่นน่ะเสียงเพลงก็มี
ครับ แล้วจากนั้นครับผมยาย
เอาละจากนั้นป้าก็ถอยหลังไม่มันจะล้มลงนี้นะแต่ไม่รู้แบบไหนอย่างนี้นะ
ครับ
ป้าก็ถอยปลิกนี่ป้าก็ถอยมาอย่างนี้
ครับ
นี่ต้นยังจับอย่างนี้เลยเนี่ย
ครับครับผม
แล้วก็เห็นรองเท้าเนี่ยนะแต่ตัวนี้ไม่เห็น
ครับ
ทีแรกไม่เห็นมันมีใบไม้อยู่นะ
ครับ
ใบไม้แห้งใบไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่หญ้าก็ไม่ได้อยู่ในสภาพนี้หญ้าก็มีอยู่
ครับ
นี่แหละ ป้าก็มาจิกรองเท้าอย่างนี้
ครับ
นี่อย่างนี้
ครับ
ป้าก็มาดู นี่มันดีๆเนาะป้านึกในใจนะแต่ป้าไม่ได้พูดนะ
ครับผม
นึกดีๆอ่ะพอแงะไปทางนั้นก็เห็นอีกข้างหนึ่ง
ครับ
ทีนี้ป้าก็เอาอย่างนี้ เอาไปให้เด็กที่บ้านนี่หว่าของไอ้เมธ
ครับ
เอาบ่ป้าก็ว่านี่ก็ยืนอย่างนี้ก็เหลียวอย่างนี้เนาะก็เหลียวไปเหลียวมาอย่างนี้แหละป้าก็ยืนอย่างนี้นี่แหละ
ครับ
อย่างนี้ ไม่มีใครเสียงมันก็ยังดังอยู่ป้าก็เลย ที่มองอย่างนี้
ครับ
เผื่อมันเด็กมันทำร่วงป้าก็เอามาอย่างนี้ก็เลยตั้งไว้อย่างนี้นี่
ครับ ตอนนั้นเราคิดว่ารองเท้านี้เป็นของใครครับแล้วมาอยู่ตรงนี้ได้
ไม่รู้เป็นของใครนึกว่าเสียง พวกอุกเวกแถวนั้นน่ะก็ขึ้นมาก็ไม่ได้ไกลนะตรงนั้นมันเป็นทางโล่งนะทางนั้นน่ะขึ้นมาน่ะ
ครับ
แล้วป้าก็แค่นี้แหละก็เดินไปนี่นี่
เราเห็นว่าตอนนั้นมีลมมาตีหน้าหรือว่ายังไงครับผม
ลมนั่นแหละคล้ายๆจะมันวูบมาเนี่ยป้าก็ สงสัยป้าจะเหยียบอันนี้ผิดยังไงไม่รู้แหละแต่ยืนหาอย่างนี้นะก็ดูดบุหรี่ด้วยนี่บุหรี่ไปดูดตรงนู้น
ครับ ลมตีหน้า ทั้งที่ว่า
ทั้งหน้าทั้งตัวก็ไม่รู้แหละมันจะหงายหลังอย่างนี้
แล้วมันมีลมพัดไหมครับ
ไม่มี
ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่กระแตถูกจับตามองก็คือ 14 พฤษภาคมช่วง 1 ทุ่ม กระแตก็สดผ่าน Facebook นะคะลักษณะคล้ายๆกับรายงานข่าวเลยบอกว่าพบศพน้องชมพู่แล้วอยู่บนภูเหล็กไฟที่เป็นประเด็นก็คือคนร้ายที่เอาตัวน้องขึ้นไปได้ยินเสียงฮอก็เลยหลบหนีไป
ครับ
คนก็เลยสงสัยว่าเอ้าแล้วน้าแตรู้ได้ยังไง
อืม
ตัวน้าแตไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟสักหน่อย
ครับ
เราไปช้า ไม่มากนะครับ พอดี จุดเกิดเหตุอยู่บนเขา จุดเกิดเหตุอยู่บนเขานะครับ ทราบว่ามีฮอ ทราบว่ามีฮอขึ้นไปแล้วก็ ผู้ที่ นำพาตัวน้องขึ้นไปนี่ได้ยินเสียงนะครับ ได้ยินเสียงเครื่องบินนะครับ
ก็คือถึงขั้นมีคนไปถามยายตุลคนที่เจอรองเท้าแตะน้องชมพู่ว่ายายตุลพูดหรือเปล่าว่ามีฮอแล้วคนร้ายเห็นฮอก็เลยวิ่งหนีไปยายบอกยายไม่ได้พูด
ครับ อืม
ยายไม่ได้พูดด้วยซ้ำว่ามีฮอหรือเฮลิคอปเตอร์หรือเปล่า ยายไม่ได้เห็นคนร้ายด้วยซ้ำ
แล้วบอกว่าป้าเนี่ยขึ้นไปบนเขานะ ได้ยินเสียงเครื่องบิน โจรไม่ได้ยินมันเลยวิ่งกลับลงมา มีนะใครคนนึงนี่ขนาดนี้แหละเปิดให้ป้าฟังนะ พูดไม่ได้ไงอ่ะแล้วเขาก็ถามป้าอีกว่า เคยติดต่อกับคนนี้ไหมโทรศัพท์ป้าก็ทำไม่เป็น
คืออะไรเขาบอกเคยติดต่อคนนี้คนนี้ใครแล้ว
เขาว่าป้านี่คุยกับอีตาคนที่ว่า นั่นแหละ ลุงหรืออาวของชมพู่นั่นแหละ มีคนเห็นป้า แล้วก็ป้านี่เห็น ไอ้ ผู้ร้ายหรือว่าใครอ่ะไอ้อยู่กับนั่งอยู่กับศพ โอ้ย แล้วใครป้าบอกว่าใครอยู่นั่นน่ะ ถ้าป้าเห็นนะไอ้คนที่เห็นนั่นแหละ มันเห็นศพ ป้าไม่เห็นเลย